สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับรถนางฟ้ากันนะครับ นี้เราจะพามาดูรถเข้าใหม่นะครับ รถเข้าใหม่หลายคันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สาม Line ก็เบอร์นี้เลยนะครับหรือจะทาง เฟซบุ๊ค เพจรถนางฟ้านะครับเข้ากดไลค์กดติดตามกันได้นะครับ <coughs> จะได้ไม่พลาดคลิปรถใหม่ๆนะฮะ มาดู Ls กันก่อนเลยนะครับ Ls คันนี้เป็น Ls ตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่แท้ๆเลย Ls หนึ่งสองห้า ดี รถปี สี่สาม นะครับ ปี สองพัน นะครับ สีน้ำเงินตรงเล่ม เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับ ภาษี ภาษี หกหนึ่ง นะฮะคันนี้ภาษี หกหนึ่ง ผ่านการจัดสภาพมาแล้วนะฮะ ชุดสีสีน้ำเงินนี่ลายแปลกตามากเลยครับ สีน้ำเงินแก้วนะ ชุดสีสวยงามมากๆเลยนะ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ฮะ สวยๆเงาๆเลย ส่วนพวกสีโครง สีอาร์ม สีพักเท้านี่เป็นสี powder coat นะฮะ สีออกดำเม็ดๆนะฮะ ดำเม็ดๆเงาๆนะฮะ powder coat มานะฮะ สวยงามมากๆเลยนะครับ เนียนสะอาดตาดีนะฮะ ล้อแม็กก้านบิดนะครับ ทำสีส้มมานะครับ ยางมิชลินใหม่ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะฮะ นี่นะแม็กก้านบิดยอดนิยมนะฮะ สำหรับ Ls ตัวใหม่ต้องแม็กก้านบิดฮะ สายเดิม ระบบไฟครบทุกจุดนะฮะ ครบทุกจุดเลย เบรกหน้าใช้ได้ดีนะฮะ จานเบรกหน้าชุบมา อะไรชุบก็เยอะเยอะอยู่นะ แต่ว่ามันเหมือนเหมือนชุบมานานละ พวกขาเบรกคันสตาร์ทแล้วก็ตัวยึดหม้อน้ำยึด สายคลัตช์ข้างในนะฮะ ชุบมานะฮะ คาบูเดิมนะฮะ ล้วงล้วงปากมาแล้วนะฮะ เหมือนเหมือนหมกมานะ เพราะผมไปขี่มารอบจัดมากเลยฮะ จัดว่าแรงเลยฮะ เดิมๆฮะ ดิสเบรกหลังนะครับ คาบูน่าจะล้วงปากมาประมาณ สองสาม มิลนะฮะ ปากเดิมมันยี่สิบหกนะ น่าจะประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านะ ล้วงปากมา ไฟหน้าแท้นะครับ สแตนเล่ใสๆเลยนะครับ บังไม้แท้ มีสติกเกอร์คำเตือนนะ สายไม้ขึ้นนะฮะ ผมไปลองขี่มาแล้วไม้ขึ้น แต่ว่าไม้เข็มไม้ความเร็วมันหักนะฮะ วัดรอบก็ขึ้น ใช้ได้หมดเลยหน้าไม้นะฮะ เนี่ยสีถังเงาเงามากเลยนะฮะ ถังพักน้ำถังสองที่อยู่ใต้เบาะครบนะฮะ รถสะอาดนะฮะ นี่สีโครง powder coat นี่ เนี่ยพักเท้า powder coat สีอาร์ม powder coat นะฮะ โซ่สเตอร์เลสนะฮะ ยังเหลือเยอะครับ เนี่ยฮะ เบรกหลังก็ไม่ฝืนนะฮะ ขับนิ่มมากฮะ รอบจัดมากเลย ทะเบียนกรุงเทพนะ ภาษีหกหนึ่ง นะฮะ เราฟัง เสียงกันดีกว่า เปิดก๊อกแป๊บหนึ่ง เหมือนกุญแจมันจะหลวมๆหน่อยนะ เครื่องเงียบกริบเลยเครื่องแน่นๆเลยฮะ บิดติดมือมากๆเลยนะฮะ ระบบไฟครบทุกจุด แต่ต้องเร่งเครื่องหน่อยนะ น่าจะควบหลวมฮะ อันนี้ไม่ยากไม่ยาก นะไฟเลี้ยวข้างขวา เปิดไฟไฟต่ำไฟสูงนะฮะ เลี้ยวข้างซ้าย ไฟท้าย ครบนะไฟเบรกก็ติดนะ เราไปดูคลิปการขับขี่กันเลยนะฮะคันนี้ต้องบอกว่าสุดมากๆเลยนะ เราไปลองอีกสองรอบนะหลังจากเติมน้ำมันแล้วนะ เช็คเบาะก่อนนะเดี๋ยวเบาะหลุด ไม่ขึ้นนะแต่ว่าเข็มมันหักนะ บิดติดมือมากๆเลยฮะ แสดงว่าหมกมาครับ อย่างที่คิดไว้เลยนะฮะ เติมน้ำมันแล้วเราก็แงะได้นะ ติดมือฮะติดมือโคตรๆเลย <laughs> ใครได้คันนี้ไปผมว่าไม่ผิดหวังฮะมันมือมากเลยฮะ เมื่อกี้เบาะก็ปลิวไป <laughs> น้ำมันก็หมดโอ้ยตาย โอเคนะครับเราลองพอประมาณนะ เสียงท่อเพาะๆฮะไม่ดังมาก ติดมือโอ้ใช้ได้เลยฮะ โอเคนะความร้อนปกตินะขึ้นมาแค่นี้เองนะ เครื่องเร่งไปเดี๋ยวตั้งเบานิดนึง ครับเป็นไงกันบ้างครับไปลองขี่มาบิดติดมือมากครับ ต้องบอกว่าเปิดคันเร่งนี่รอบมาจี๊ดจ๊าดมากเลยนะฮะ สำหรับ Ls ตัวใหม่คันนี้นะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท เอกสารเล่มชุดโอนครบภาษีหกหนึ่งนะฮะ รถอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับสามารถจัดส่งให้ลูกค้าได้ทั่วประเทศเลยนะครับ ฝากด้วยครับตัวใหม่แท้ๆนะครับ มาเรามาดูตัวเก่าอันนี้อันนี้เคยลงรีวิวไปแล้วนะฮะ แต่ว่า ราคาเท่ากันเลย สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทคันนี้ น่าจะโมมาเยอะฮะ ไปลองขี่ดูเปิดคันเร่ง รถดึงโหดมากเลยนะฮะตัวนี้ เดี๋ยวเราไปชมคลิป การขับขี่ ไอ้คันสีแดงขาวกันนะไปชมกันเลย ขี่กันนะ สตาร์ททีเดียวติดนะ แต่ดึงโช้คไว้หน่อยนึง ไฟเลี้ยวอะไรติดนะวัดรอบขึ้น เราไปลอง ขับขี่กันเลย อ่าเบรกหลังใช้ได้ดีฮะเบรกล้อลากเลย โอ้ย หน้าเบา รถเยอะนะฮะ โอ้ อันนี้ดึงแรงมากๆฮะน่าจะเป็นเพราะรถมันเบาด้วย ดึงทีนึงนี่หน้าหน้าเชิดขึ้นเชิดขึ้นเลยนะ ที่ขนาดว่า อุณหภูมิเครื่องยังไม่ได้นะ เราอีกลองยูเทิร์นอีกสักรอบนะ โอ้ ติดมือมากๆเลยฮะ ใครได้ไปไม่ผิดหวังฮะ Ls หนึ่งสองห้า อาร์ คันเก่าคันนี้ฮะ สีแดงขาวนะ ติดมือจริงๆฮะ วิ่งดีมากๆเลยนะ โอเคเดี๋ยวเรายูเทิร์นกลับแล้วเดี๋ยว เข้าร้านเลยนะ น่าจะโมแหละคันนี้อันนี้ก็คาบูเดิมนะเปลือยกอง ท่อเดิมนะแต่ไม่แน่ใจว่าข้างในเขาหมกอะไรมา แรงมากๆเลย โอเคฮะ ลองประมาณนี้นะครับ บิดติดมือโคตรๆเลยนะครับ ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังฮะ ครับเป็นไงบ้างครับ รถดึงดีมากๆครับยิ่งเปิดคันเร่งยิ่งมานะฮะคันนี้แรงมากๆเลยนะครับ คันนี้เอกสารเล่มชุดโอนครบนะฮะภาษีขาดเกินนะครับสีแดงขาวตรงเล่มนะครับ ระบบไฟครบ ทุกจุด แต่แบตมันอ่อนนิดนึงนะ ใส่แบตไม่พอเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องดีกว่า เครื่องดีอยู่ฮะคันนี้ เปิดโช้คแป๊บนึง ไฟหน้าไฟท้าย เครื่องแน่นๆเงียบๆมาไม่ดังไม่หอนนะ รถวิ่งดีมากๆเลยนะครับ เนี่ยแต่ดัง ไฟครบนะ อืม ชุดสีสวยๆสีโค้งสวยๆนะฮะ แล้วก็ ล้อขึ้นใหม่นะล้อคอม ยางใหม่นะครับระบบไฟครบสีสวยนะ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับเท่ากันเลยนะสองคันนี้ Ls แล้วแต่คนชอบนะฮะ โอเค รถที่ยังอยู่ก็มีแดดนะฮะแดดนิวปีสี่สามนะฮะคันนี้เปิดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับเอกสารเล่มชุดโอนครบภาษีขาดเกินนะฮะ รถปีสองพันนะแดดนิวแท้ๆนะครับ อันนี้เครื่องดีฮะแรงๆเลยนะครับระบบไฟติดครบทุกจุดนะฮะ ชุดสีก็สีโครงความสวยความงามก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ล้อทองยาง อันนี้ไม่ได้สตาร์ทเป็นอาทิตย์อะติดหรือเปล่า ติดอยู่นะฮะ ระบบไฟใช้ได้หมดเลยเครื่องแน่นๆเลยนะ ปลายปลายท่อดังมากเลย ไฟโสม อ่ะกำลังมืดแล้วฝากไว้ด้วยครับแดดนิว หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับผมเคยลงไปไอ้เคยลงรีวิวไปแล้วนะ รถวิ่งดีฮะบิดติดมือมากๆเลยนะฮะ แดดนิว หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเอกสารครบนะฝากไว้ด้วยโอเคมืดละเสียงดังละ คันหนึ่งฝากด้วยครับเทน่า เทน่าสี่เกียร์คันนี้ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับน้องก็ฝากขายเอกสารเล่มชุดโอนครบ ภาษีขาดเกินสีเขียวตรงเล่มนะฮะ เก้าพันเก้าร้อย บาทรถจัดสภาพใหม่ทั้งคันนะล้อขึ้นใหม่ยางใหม่นะแล้วก็สีทั้งคันเลยสีใหม่ทั้งคันเลยเครื่องเครื่องมีทำเปลี่ยนลูกเปลี่ยนก้านใหม่นะแต่ว่ามันมีเสียงเฟืองขับนะฮะ เสียงเฟืองขับฝั่งชุดคลัตช์ นะระบบไฟก็ครบทุกจุดเลย นี่ก็ไม่ได้สตาร์ทเป็นอาทิตย์เหมือนกันนะ แต่ดังนะ ไปต่ำไปสูงติด นะ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะเครื่องแน่นๆเลย ฝากไว้ด้วยครับเทน่าสี่เกียร์นะคลัตช์เท้า เก้าพันเก้าร้อย บาทนะ โอเคเริ่มมืดแล้ว ก็ คลิปหน้าคลิปหน้าเป็น N Pro แล้วกันฮะวันนี้วันนี้ไม่ทันนะฮะมืดละ N Pro N Pro คันนี้ต้องบอกสีเดิมนะอันนี้คือสีเดิมโรงงานทั้งคันเลยนะรถยี่สิบกว่าปีนะ ไม่ว่าจะเป็นชุดสีสีแม็กเครื่อง เครื่องเดิมโรงงานนะครับไม่ เคยผ่านะฮะหัวน็อตนี่ซิงๆเลยนะเสื้อสูบไม่ปอกแน่นอนและเครื่องแน่นระบบไฟครบ นะฮะยางก็เป็นยางเดิมโรงงานเลยนะฮะต้องบอกว่าโคตรเดิมเลยนะเนี่ยนะ ใครที่หาอยู่ ติดตามกันได้นะครับแล้วก็ อาร์ เอส อีกคันหนึ่งนะคันนี้ต้องบอกว่าสุดมากๆเลยภาษีหกห้านะเป็นคลิปหน้า ส่วนโนวาคันนี้ก็ติดจองแล้วนะครับเราส่งไปหาดใหญ่นะเดี๋ยวรอรถมารับขอบคุณลูกค้าจากหาดใหญ่มากๆเลยนะครับนี่สวยๆนะหมื่นต้นๆครับ ซูเปอร์นะฮะสวยสวยมากเลยคันนี้ ไม่แพงฮะ หมื่นต้นๆเองเอกสารครบด้วย โอเควันนี้ก็ฝาก Ls ไว้ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักมา หรือโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับสามารถจะส่งให้ลูกค้าได้ทั่วประเทศเลยนะครับ มี รถอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับในตัวเมืองนะครับ รถทุกคันขี่ได้ทุกคันนะฮะผมมีคลิปการขับขี่ให้นะฮะเป็นรถมือสองต้องบอกว่าขายตามสภาพนะฮะ รถมันค่อนข้างอายุเยอะแต่ผมว่าค่อนข้างสมบูรณ์เลยอะ ฝากไปด้วยครับ ก็ประมาณนี้พบกันใหม่คลิปหน้านี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
It sound right, boy.
It sound right, boy.
It sound right, boy.